ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มก็จะพากันมา ติดตามเลข ปู่เจ็ดสองนะครับเนาะ ครับเลขตัวแดงเข้าไปเป็นกันให้ เอฟ ซี
กราบนมัสการครับผม
ครับ การนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับมาตามต่องวด
ครับผมอืมตามตัวงวด
นะครับผมได้ยินข่าวว่าไทบ้านคือกันไล่บ่ปู่
ถือก็ถือผู้ชื่อผู้ชื่อก็ถือผู้บ่ชื่อก็บ่ถือคือกัน
ก็คือ
อืม
งานอยู่กับหลวงก็แหละ
<laughs>
ครับอยู่กับดวงนะปู่เนาะ
ถ้าบอกบอกเขาเจ้าบอกบอกนี่แหละนี่
อ่าบัดนี้
ที่บอกอันประกาศใช่ไหมเนี่ยเจ็ดศูนย์สองนะ
ครับผมโอ้
อืม
ตัวนี้เอง
เออด้าน เขาสิลงศูนย์เจ็ดกับสองเจ็ดว่าศูนย์สองเนี่ยบ่ลงยังบอกอยู่ให้จับเอาไม่เลยแค่
ครับผม โอ
ครับอืม
นี้เรียก้ร่างนะ
<laughs>
ก็บอกเขาเจ้าตัวนี้นี่เขาเจ้าเขาเจ้าเดียวซับเอาเลยนะ
ข้าเจ้าสิซับเอาเนาะปู่เนาะ
งานถ้าบอกคือเจ้าตัวนี้แหละศูนย์สองเนี่ย
ครับผม
มันสูตรมันก็เข้าเลยอาจารย์นั้น
ก็เขาก็เขาก็
เออสองสองศูนย์ศูนย์สอง
เออก็เขานี่ก็ยังว่าลงมาเร็วนี่
ครับ อืม
จับมาให้เดียวมีสามตัวนี่เรียกจะมาสองตัวนี่
โอ
บอกเลขล่างนั่น
ครับผม
้
มันก็มาว่าละสองตัวว่าถ้าเขาจับไปนี่จับสองตัวอีกคนหนึ่งบ่จับเด้อยังบอกเลยนะ
แม่นแม่น ครับ อืม ครับ
จับเอา
แปดกับเก้าก็ถือว่า
คือสูตรละตัวนี่อันเลขเลขไม่เลขสูตรไม่เข้าไปเดี๋ยวนี่สูตรละตัว
เออ
ครับผม
ครับ
นั่นแหละ
ถือว่าโอเคเนาะ
นั่นแหละ
โอ้สุดยังไงไปแดงนี่คือ
อืม
คือให้สูตรละตัวนะให้สูตรมา
ครับสุดละตัวครับผม
ตัวนี้สูตรละตัว แต่ละสูตรสูตรนั่นอยู่มันเดินประเภทสูตรเดินไม่ใครนั่นดอกนี่ ปิด ลดงวดเดียว
ครับผม
เปลี่ยนสูตรเลย
โอ
<laughs> สองสูตร้วันลดนี่ถ้าลด
อืม
ลดงวดเดียวนี่เปลี่ยนเป็นไม่ได้
ก็กลับมาเข้าได้เลย
อะไรมันมันเข้ากับสร้างเออถ้าถ้าเอาเอาสูตรใหม่มาใส่สูตรเก่ามันเต็มเต็มไปศูนย์สอง
เออ เออ แม่นครับแม่นแม่นแม่น
นี่เด้ นี่เขาก็เลยมาลงนี่เดียวนี่
เออ
ครับผม
อืม
อ่ะงวดนี้ต่องวดนะปูเนาะ
อ้อมานี่
ต่องวดวันที่สิบหก
อืมนั่น
อ่าสิบหกมิถุนายน
โอ้ย อั้นแล้วเลข <laughs> ซุมนี้ ครับ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเด้อเลขสูตรของ
หกห้า
ปู่เจ็ดสองเนาะครับ ที่พ่อแต้มเคยเว้าให้ฟัง
นี่ปล่อยปล่อยไม่ออกเด้อนี่นี่
อืม
ชุดนี้ปล่อยแล้ว
โอ้ปล่อยแล้วปู
นี่แหละปล่อยชุดเดียวนี่
มีเก้ามีศูนย์มีสามนี่
งาน
อาจจะมาด้วยกันเก้าศูนย์สามหรือสามศูนย์ศูนย์สามนี่
จับวินในหันเลย
เก้าสามสามเก้า
งาน ปล่อยปล่อยชุดเดียวเลย
โอ้ ครับผม
กัน
อ่าบ้านก็ยังบอกว่าปล่อยปล่อยตัวนี้นี่
โอ้ถือถือคิงพอแต้มอันนี้เดี๋ยวนอกบัตร <laughs> อ่าครับผมมาจับมาดูกัน อ่าเลขสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม นะครับผมสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม นะครับ
เก้าศูนย์กับเก้าหกกับสี่สองกับสาม เออเอา เอฟ ซี เบิ่งไว้นะครับเด้อ
งวดนี้ เบิ่งหลายสูตรอยู่สองร้อยกว่าสูตร
ครับ
ครับผม
มาหันมันไปลงหลักหลักนั่นไหมหลักร้อย
โอ้
หลักหลักร้อยหลักอันเออ
ปูปูเริ่มหลักร้อยเห็นบ่
บ่ได้เริ่มเพราะมันไม่ไปแดง
โอ้ครับผม
เขา <laughs> บ่จับบางๆนี่
จับ จับ จับทางม้วนได้
แม่นี่เอาเอาหนึ่งกับเก้านั่น
ครับผม
ย่างแล้ว
โอ้ครับผม
มันมันเป็นอยู่หลักร้อยหนึ่งเก้าน่ะตาโตมาใส่มีหากับหกเด้ ก็เลยบักหกบ่ใครมาเลยเอาหา
ครับผม
หาหนึ่งเก้า ธรรมดามันจะเป็นหกหนึ่งเก้า
ครับผมโอ
อ๋อ้ มันสิ
มันก็เต็มเต็ม
ตามันมันมันสิได้ตัว
ครับผม
ครับ
เอาสูตรสองก็มีหก
นั่นละ มันนี้เลยตัดออกตัด
มีสี่
ตะกี้มันเป็นแปดกับเก้านี่ตัดแปดอันนี้เก็ตตัดเก็ต ตัดออกแต่ตัวเด่นมันลงเลย
ครับผม
ให้มันได้อันนั้นให้มันได้หลักสิบหลักหน่วยก็นั่นแหละบดินหลักร้อยคือเก่า มันมันมันเป็นหลักร้อยหนึ่งกับเก้า
อันยังปูยังมันให้เลขวิ่งบ่ครับผม
วิ่งคือเอาเรียนสูตรได้ก็ได้อันเจ้าสูตรมันจะมีสูตรละตัวนี่
โอ้ถ้าจะวิ่ง
เออคือเก้ากับศูนย์ก็เรียนได้เออ
กับวิ่งวิ่งในหันได้เนาะปูเนาะ
แมน แมนก็สูตรได้ก็ได้นี่
ครับผมทั้งสามสูตรนี่เนาะปู
แมน ให้เรียกสูตรเดียว
ครับผมเรียกว่าสูตรเดียว
เออ บ่ได้มักสูตรใดเรียกเอาสูตรละเออ
อ่าถ้าเอฟ ซีเอฟ ซี มักสูตรหนึ่งเก้าสูตรหนึ่งมาเป็นตัววิ่ง
แมน
อ่าสูตรสองเก้าสูตรสองมาเป็นตัววิ่งเนาะครับ
คือวิ่ง
ถ้า
วิ่งสูตรใดก็ได้เออ
ครับผม
ถ้าเรียกเรียกว่าไม่นี่เออให้ให้สูตรละตัว
แต่เอา ฮะสูตรละหนึ่งตัว
แมนหรืออาจจะมาสองตัวก็ได้
ครับผม ครับผมอาจจะมาทั้งสองตัว
แมน
เอา ปูให้ล่างมานะครับผมต่องวดกันเด้อพี่น้อง
แต่ว่านี่เนี่ยอันที่สูตรส้นหลายนะเดี๋ยวได้ถือว่าฟัง สูตรที่ส้นกันหลายนั่น สองร้อยก็สูตรนี่มันสิเหลือ นี่เลขเลขส้นส้นกันหลายนี่เหลือสี่ตัวนี่
ศูนย์หกสี่สอง
แม่ศูนย์หกสี่สองนี่ ศูนย์หกสี่สองก็เขาจะได้ตัดเจ็ดออกไงสี่กับศูนย์นี่มามาแทนแปด้
โอ ครับผม
นั่นแหละนี่แหละ คือเอา
ศูนย์
หกสี่สอง
หก
สี่สอง
สี่สอง
อาจจะมาสามตัว ในนี่แหละ
โอ้ว่าจะมาสามตัวได้ป่ะครับปูกันนี่
เลขวิ่ง แมน สามหรือสี่ตัวไปละนี่ภายในนี่เนี่ย
ครับผม
เออศูนย์หกสี่สองนี่
บ่บ่เคยโดนเทียนบ่ครับนี่มาตลอดมา
หัวกันมาจับมาจับวินสองร้อยกว่าโซนนี่มันซ้นกันหลายนะ
ครับผม
นี่ซ้นกันหลายนี่ ข้างหนึ่งของปานี้มันกับเขาทั้งบนทั้งล่างเลยนี่
อืม
งวดนี้ศูนย์เก้าสามสี่หกเจ็ดนี่
ครับผม
นี่งวดงวดก้อนนี่ งวดก้อนมันกับมาซ้นของเขานี่ซ้นกันมันเป็น ตัวหนึ่งที่เขาสิมาใส่บนมีหามีหกแล้วก็ตัวหนึ่งกับหกกับเจ็ดส่วนหนึ่งกับหกกับเจ็ดคือหกซ้นกันสามส่วน
ครับผม
บ่เอาหกเอาหา <laughs> มันเอาหาหนึ่ง้เก้าดิว่าไง
โอ ว่ามันหนึ่งปูฮะ
แมนธรรมดาบางหกเด้อืมแต่ว่ามันบ่มักน้ำสูตร
ครับผมโอ้
เออ <laughs> มันก็เลยได้หาหนึ่งเก้าธรรมดาได้หกหนึ่งเก้านั่นแหละ
ครับผม ปกติหกหนึ่งเก้าเนาะปูเนาะ
แมน นั่นแหละ
โอ้ครับผม
อันนี้เขาเลยเอาตัวเด่นลงเลยวันนี้
ครับผม
นี่ คือตัวเด่นมัน ศูนย์หกสี่สองนี่แหละเด่นอืม ศูนย์หกสี่สอง เลขพ่วงเลขพ่วงเลขเด่น
โอ้เลขงวดนี้งามเนาะครับเนาะเอาส่วนล่างจับคู่เลขหลักเลข ตัวที่พี่น้องเลข ที่มากันก็มีเก้ามีศูนย์มีสามอาจจะมาทั้งเก้าศูนย์สามก็ได้
เลข เลขสามตัวตัดเลนเนาะน้ำนอจันน้ำบ่
ครับผม
นี่นะตัดตัดทหารกันแหละเออ
เออตัดทหาง
เอาตัดทหาร
แมน
ครับกับหกศูนย์
หกศูนย์
แมน
สี่สอง
แมน
ครับผม
ครับผม
แค่นี้
อ่า
คือ อ่ามันมันก็เบิดแล้วนี่แต่ว่าโค้งสุดท้ายสิวงให้คู่เดียว
ครับ
จังจังประตัดเอา
ครับผม
อืม
คู่สี่วง
อืม
โอ
นั่นแหละเอ้อ
ครับผม
คือนี่เนี่ยเลขกัน คือเลขเอาเลขเรียนลงวิ่นกันเลยที่กันนี่นี่
ครับผม
ศูนย์หกสี่สองนะ
ครับ
มันเป็นเรียนเรียนบรรลุตัวเด้
อ๋อ ครับ
เออเอาเลขวิ่งลงไปนอกจากสิมาบนมาลาง
อืม
เพื่อเพื่ออาจจะไม่มีสี่ตัวเด็กเลยนี่นี่
ครับ
อาจจะมาบท ความทางเดินมันดีไหม ศูนย์หกสี่สองนี่
ที่ว่าเลขเลขล่างเฮานี่ จังศูนย์เก้าเก้าศูนย์สี่อาจจะ
ได้ได้ได้เออบ่ลงก็ชื่อนี่คือมาหันแหละเออ
ได้กันบ่ครับเออ ครับครับเทื่อ เอฟ ซี เพิ่นมักเนาะ
แมน
เออ
คือสามารถเล่นใช้กันได้เลขแค่สามคู่
ครับครับแม่นครับ ครับเออ
เออเลขแค่นี้นี่เออ
แม่น
สามารถจับคู่กันได้
อืม
แมน
ครับ
ครับผม
ลังเทียนเอา บ่นิน <laughs> บ่นินวงให้มันถูก
ครับ
ก็นินนินเอาเงินนี่
นี่แล้วปู
ลังเทียนเจ้ามือเจ้ามือเขาจะว่าเบิ่งนี่เขาจะสิพี่เด้เขาจะว่าเบิ่งตัวเฮาลงหมดเด้ลังเทียนนี่คือมาหันนี่เห็นปะ
ครับผม
บอกศูนย์สองคนบ่มองเด้ศูนย์สองน่ะ
ครับผม โอ
อืม
เขาว่าจับเอาศูนย์สองอ่ะเฮ็ดศูนย์สองไปปล่อยดิ
้ <laughs> แม่นปู
ถ้าลงสองศูนย์เจ็ดกับสองเจ็ดนี่แต่ว่าศูนย์สองนี่เป็นไปได้แต่เขาบ่ลงก็
นี่นี่เออ ครับ
ครับผม
มาสองตัว
นี่นี่ เอฟ ซี เบิ่ง
เออ
คักคัก
นะครับนะมันเข้านี่บ่ศูนย์สองตรงๆเลย
เออ
เออ
แต่ว่าบ่ลงก็ยังบ่ลงตัวให้จับเอายังบอก
เวลาเวลา
ครับครับ
อยู่นะเออจับจับ
ปูลงปูให้จับเอา
เออ
อืม
แต่ว่าปูบ่ลงตัวนี้
เออ แมน
เอฟ ซี เพิ่นสิมาจับเอาตัวนี้
แมนตัวตัวตัวนี้ปูบ่ลงให้เด้อจังว่าอยู่
อืม
<laughs>
นั่นเออ
อืม
ครับผม
จับเอา
ครับ
คันลงลงบ่ ถือเล่นเออ
บ่เน้นถือเออเน้น
ครับ
ครับผม
เน้นให้ทำนี่เออถ้าคน
เน้นให้แต่บ่บ่เน้น
คนเบิ่งนั่นคนฟังก็สิรู้เรื่องถ้าคนตั้งใจฟังน่ะ
ครับผม
ครับ
อืม
เก้าศูนย์สามครับ เอฟ ซี
เอาละ
เออ
พยายามเบิ่ง
คัน เอฟ ซี บ่มักที่
ถ้าซื้อได้นั่นไปซื้อไว้รถนี่ศูนย์สามน่ะ
เพิ่นจับคู่ให้เราก็ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ย่านมันสินั่นก่อนนี่
ศูนย์สามนี่ที่ปู
โอ้
แม่น ย่านมันซื้อบ่ได้
ครับ
เออถ้าบ่ได้ซ่านี่ลอตเตอรี่ก็หายาก
ครับผม
นั่นแหละอืม
อืม
ตัวศูนย์สาม
แม่นเออย่านจะนี่ตัวนี้แหละตัวกันเรียกไง
ครับตัวกัน
แม่น
โอ้
คือ คือ
พอทางเดิมมันทางเดิมมันก็ดี
ครับผม
แล้วก็ถึงกันเมื่อวานก็วันเกิดพระราชินี
ครับผม นะ
วันที่สามศูนย์สามนะ
ครับวันที่สาม
ครับ คำนวณบ่อยมันตรงดอกตามันมาตรงเองบาทมันก็เลยอัน
ครับผมโอ้
นั่นไปมันก็ สิไปเรียกกันเลย
ก็ ก็สิกลายเป็นเลขดังเลข
แม่เรียกกันแม่น
กันมาเลย
ครับผม
พอสูตรมันก็มามาเดินดี สูตรสูตรที่นั่นไป แล้วก็สูตรสูตรไม่ไม่คนไม่ไม่มากนี่ก็นั่นเด้นี่ คือทั้งเดินเลขเห็นปะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่งทั้งเดินเลขมันกินได้แล้วนะ
ครับ
นี่เก้ากับศูนย์เขาเห็นปะปีนี้เก้ากับศูนย์ <laughs> รักด้วยรักสิบเนี่ยบ้านหลวดเด้ อืม นี่แล้วปีหกหามานี่เก้ากับศูนย์เท่านั้นสองตัวนี่บนล่างเนี่ย
ครับผม
เก้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์มันกับเก้าศูนย์
อืม
ครับ
ไปบนล่าง
อืม
อืมเทสอยู่ตลอด
ครับ
ถ้าถ้าลดศูนย์ก็ดีเรียกเก้าถ้าลดเก้าก็ดีเรียกศูนย์
ครับผม
บ่กล้าลดพร้อมกัน
อืม
แล้วก็มันความมั่นใจเนาะเดี๋ยวที่ให้เออ เอฟ ซีมั่นใจนี่นี่วันนี้แสนสามหลักแสนที่พาเบิ่งหลักสามหลักแสนมาแต่ปีหกศูนย์เนาะเบิ่งแต่ปีหกศูนย์แหละเอาเขียนไว้ซ้ำนี้สามหลักแสนให้เบิ่งตัวนี้เด้อนี่สามหลักแสนเอาเอาสองตัวนี่หลักหลักสิบนี่เพิ่มแต้มแปดกับเก้าแปดกับเก้าสามหลักแสนนี่แปดกับเก้ามาเก้า
ครับผม ครับผม
หาสามหลักแสนอย่างเดียว
อืม
สามหลักแสนหนึ่งหนึ่งสองมาหนึ่งกับสองเห็นปะนี่
ครับผม
เพิ่มแต้มได้หนึ่งกับสองสามหลักแสนศูนย์กับหนึ่งนี่มาทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเด้
ครับผม
หนึ่งศูนย์สามหลักแสนหกเจ็ดมาหกเจ็ด
ครับผม
สามหลักแสนห้าหก
โอ้
เออง่ายเลยนี่
เออเขาเขาเข้าใจแล้ว
เพิ่มเพิ่มแต้มเพิ่มแต้มนี่
ถ้าว่าถ้าถ้ารักแสนมาสามนี่
ครับผมเตรียม
แมนแมนแมนเออเขาอะไรตัวนี้เออ
เอ อ ครับครับครับ
มันหน่อยนักนะที่มานี่เห็นปะ
อืม
ห้าหกมาหกอืม
อืม อืม
มันโอกาสพลาดพลาดหน่อยนะสามหลักแสนหกเจ็ดมาหก
อืมอืม อืม
ครับผม
นี่ถ้ามันเลี่ยงกันนี่มันสิลดกว่านึงสามหลักแสนศูนย์หนึ่งพลาดนี่พลาดคนเดียว
อืม
ต่อไปนะครับสามหลักแสนแปดเก้ามาเก้ามาบนมาล่าง
ครับ
แปดเก้ามาเก้า
บานนี่งวดงวดที่จะถึงนี่
สามหลักแสนห้าหกมาหก
อืม
มาห้าสามหลักแสนเก้าศูนย์มาทั้งเก้าศูนย์
อืม
สามหลักแสนเจ็ดแปดมาเจ็ด
อืม
สามหลักแสนหนึ่งสองมาสอง
อืม
นี่
อ้ามาตกรอบพอดีบานนี่
หนึ่ง วันนี้สามหลักแสนเก้าศูนย์
เออมาตกรอบ อืม
มันมันอันตรงกันกับเลขอันที่ขยันที่บัตร
เก้ากับศูนย์คิดว่ามาตัวห้นึ่งแน่นอนนะ
ครับผมโอ
เพื่อเผยมาทั้งสอง
ตรง
เพิ่มประมาณสองครับ
มันตรงกันกับเลขที่ขยันเลข
แมน แมนติงตรงเลขขยันความแล้วกะสามหลักแสนนี่แต่ปีหกศูนย์ผิดงวดเดียว
อืม อืม ครับ
ครับผม
อืม
เออเรียก <laughs> สองตัวมาตัวนี่ผิดผิดงวดเดียวแต่
อืม
อ่ะ
ปีหกศูนย์
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
เออ
เออ
งวด ประจำที่สิบหกอ่าแคปหน้าจอไว้พี่น้องผู้ชม
นั่นแหละเออ
แคปหน้าจอไว้เด้อ
มันอันนี้นะมันไม่ไม่อยู่นี่
ครับ
พอมันท่วมมันมันหลายหนาแล้วก็หลักแสนที่เขาบอกนี่ก็บอลหลุดด้วยนี่
ครับ
ครับผม
นี่
อืม
สองตัวมาตัวนี่หลักแสนนี่แปดแปดเก้ามากะแปดเก้าศูนย์มาเก้าศูนย์หนึ่งมาศูนย์ศูนย์หนึ่งมาศูนย์เจ็ดแปดมาแปด เก้าศูนย์มาเก้าสามสี่มาสี่หกเจ็ดมาหกหนึ่งสองมานี่หนึ่งกับสองมาสองวันนี้ก็สามกับสี่
ครับผม ครับผม
นั่น
ครับ
สามกับสี่คือมันมันเข้าได้มันก็คือสามกับสี่มาใช้เก้ากับศูนย์ก็
ครับผม
ก็อาจจะได้เออสามกับสี่นี่สามกับสี่ก็เดินดีอยู่
ครับ
กลับมาพี่น้องท่านผู้ชม
อ่า อ่า
มันก็
แคปหน้าจอได้ไว้นะครับสูตรหนึ่งก็มีศูนย์มีเก้าสูตรสองก็มีหกมีสี่อ่าสามมีสองมีสามนะพี่น้องผู้ชม
บ่หนีสูตรเนาะ
มีสอง
อ่าถ้าจะจับสูตรไหนสูตรหนึ่งเป็นตัววิ่งก็ได้พี่น้องผู้ชม
แม่นได้ทุกสูตรอืม
เอาละหนึ่งหนึ่งตัวนะปูนะ
เรียนทุกตัวเรียนทุกสูตร
ครับเด่นทุกตัวเด่นทั้งสามตัวสามสูตรพี่น้อง ตัวล่างจับคู่อ่าก็มีอ่าตัวตัวนี้อันนี้เขาเอิ้นเขาเอิ้นเลข
ติดติดแน่นละ
เลขติด
อืม
นะปูนะ
แม่น
เลขติดก็มีเก้ามีศูนย์มีสามอาจจะมานำกันเบิดได้พี่น้องผู้ชม
แม่น
อ่าจับคู่ก็ศูนย์สามแต่ศูนย์สามนี่มันเป็นตัวได้ใจ เอฟ ซี ก็ว่าไปได้รีบไปหากันนะพี่น้องอ่าเก้าสามนะครับพี่น้องคือล่างมานี่ส่วนบนส่วนบนเลขติดก็มีสี่มีหกมีศูนย์อ่าอาจจะมาด้วยกันหกศูนย์
บ่แม่นเลขติดเด้มันเลขจับคู่เลยนี่
จะพูดเลย
โอ้จับคู่ได้บ่นี่ปู
เออ เออ
ครับ
เอาบ่มันเลขติดบ่จับคู่ได้เห็นบ่
บ่บ่บ่เออ
เออสามตัวพี่เล็กกิดอ่ะ
เลขติดเทิงพุ่น
โอ้เลขติดที่เครื่องโอ้จับคู่ได้ก็สี่
เออ
สี่หกศูนย์
หกศูนย์
เล่นได้เลย
หกสี่สอง
สี่หกสี่
สี่หกสอง
อ่า
อืม
สี่หกสอง
อืม
ห้าเก้าเจ็ด
ตัวกัน
กันเชื่อ
ตัวกันตัวนี้ก็อันตรายเช่นกันพี่น้องผู้ชมตัวอันตรายให้กันนั่นแหละ
อ่า <laughs> ตัว
<laughs> อย่าเริ่มนะตัวนี้ควรพวกนึงกันมาที่นี่ดิครับปูว่าอ่าครับขอบคุณมาอ่าทั้งปูหลายๆกันที่แบ่งปันแนวทางให้
<laughs>
เอฟ ซี กันต่องวดครับผม
ครับผมครับผมครับ
เป็นเพียงแนวทางตัวนั้นได้พี่น้องเอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันดีถ้าคลิปดีขอชมจงโชคดีกันสวัสดีครับผม
อาจารย์ อ่า ครับ เอฟ ซี เนี่ยเลขปู่เจ็ดสองเนาะครับเนาะที่พ่อแต้มเคยเว้าให้ฟัง เอฟ ซี ฟังเลขสูตรเพิ่นนี่อันนี้มันได้ศูนย์กับเก้าครับ เอฟ ซี อันนี้หกกับสี่อันนี้สองกับสามนะครับเนาะมันนี่เลขล่างครับ เอฟ ซี เนี่ยปู่เพิ่นเห็นศูนย์สามกับเก้าสามนี่ครับแต่ว่าคัน เอฟ ซี มักเก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็จับเอาในนี่นี่ครับคืองวดก่อนเพิ่นให้มาเจ็ดศูนย์สองเนาะครับเนาะ
เจ็ดศูนย์สองนี่ปล่อยตัวนี้นี่
แต่เพิ่นเน้นให้ศูนย์เจ็ดมันเลยบ่ถือมันเลยออกศูนย์สอง
ถ้าไม่บอกก็จะอะไรนี่เจ็ดศูนย์สอง
เนี่ยครับ เอฟ ซี
เดี๋ยวไป
มันนี่เลขบนก็สี่หกศูนย์
บอกว่าผมบอกบอกนี่
หกสี่สองตัวกันก็ห้าเก้าเจ็ดครับ เอฟ ซี
เลขอะไรวะ
นี่คือปู่เจ็ดสองนะครับเนาะเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับมักกระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางครับเนาะเอาเข้ามาแล้วกันมักกันชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมไม่ได้ครับเด้อ เอฟ ซี ครับเนาะเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พอเตรียมก็มีแค่นี้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะขอที่ เอฟ ซี ทุกคนมีแต่โชคแต่ลาภได้ครับเด้อถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะครับ
หาเงินเฮาเนี่ย
ท้ายนี้ก็มีแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับ
อันนี้เบียร์ ธนาคารไม่ไหมไม่เยี่ยมเลย